สวัสดีครับคุณผู้ชมมีเรื่องอะไรเล่าในตอนนี้จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสำนวนของไทยนะครับต้องเคยได้ยินคำนี้แน่ๆเลยนะครับไอ้คำว่าชักแม่น้ำทั้ง5นะครับที่หมายถึงว่าเวลาเราอารัมภบทหรือพูดอะไรเนี่ยเราก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องชักแม่น้ำทั้ง5ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณผู้ชมก็คงได้ยินมาบ้างเนาะแต่ทีนี้ไอ้แม่น้ำทั้ง5เนี่ยมันมีแม่น้ำอะไรบ้างคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับแล้วทำไมมันต้องเป็นแม่น้ำทั้ง5ตัวผมเองนะครับตอนแรกอะผมก็คิดว่าไอ้ชักแม่น้ำทั้ง5เนี่ยสำนวนเนี่ยมันต้องเป็นแม่น้ำปิงวังยมน่านหรือเปล่านะแต่พอมันนับแล้วมันได้4หรือว่าไอ้ปิงวังยมน่านเนี่ยไหลรวมกันมาเป็นเจ้าพระยาเขาเลยนับเป็น5แบบนี้ไหมนะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับไอ้ชักแม่น้ำทั้ง5เนี่ยจริงๆแล้วแม่น้ำทั้ง5เนี่ยมันคือแม่น้ำคงคายมุนาอจิระวดีสรภูแล้วก็มหิครับซึ่งแม่น้ำทั้ง5นี้นะครับอยู่ที่อินเดียหมดเลยครับคุณผู้ชมทีนี้ไอ้แม่น้ำทั้ง5เนี่ยกับสำนวนไทยการชักแม่น้ำทั้ง5นี่มันไปมายังไงมันถึงแบบว่าเฮ้ยมันมาเป็นรวมกันแล้วก็มาอยู่ที่คนไทยเราใช้กันได้นะครับมันก็แปลกดีนะครับคือหมายความว่าอะไรเราต้องไปเอาแม่น้ำทั้ง5สายมาจากอินเดียไหลมารวมกันเข้าที่ประเทศไทยหรือเปล่าอันนั้นก็ไม่ใช่นะครับนั่นก็เป็นเรื่องของชลประทานแล้วทีนี้สำนวนเนี่ยครับมันมีจุดร่วมตรงที่เรื่องราวชาดกของพระเวสสันดรครับก็คือว่าในชาดกเนี่ยตอนนั้นเนี่ยชูชกกันนะครับได้มาขอสองกุมารจากพระเวสสันดรนะครับกันหาชาลีนะครับแล้วชูชกเนี่ยก็ได้พูดจาหวานล้อมเยินยอพระเวสสันดรนะว่าตัวพระเวสสันดรนั้นนะมีความใจกว้างเหมือนกับแม่น้ำคงคาบรรยายสรรพคุณความสวยงามความดีของแม่น้ำยมุนาเนี่ยเหมือนกับพระหฤทัยน้ำใจของพระเวสสันดรนะครับสุดท้ายมันก็เลยเหมือนกับเป็นการว่าก็อวยกันซะขนาดนั้นแล้วก็แบบแต่จริงๆสาระใจความก็คืออยากได้ลูกของเราใช่ไหมล่ะมันก็เลยกลายมาเป็นสำนวนที่ว่าชักแม่น้ำทั้ง5นั่นเองนะครับซึ่งมันก็ไม่ใช่แม่น้ำสายไหนในประเทศไทยเลยแต่มันเป็นแม่น้ำในประเทศอินเดียทั้งหมดเลยครับคุณผู้ชมสุดท้ายนะครับบอกให้รู้ว่าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ